เปิดชีวิตจริงนักร้องสาวดังยอมรับทำงานใช้หนี้เอาเงินเก็บมาใช้ ช่วงวิกฤตโควิดหลายคนเผชิญปัญหาเรื่องการเงินขัดมีหนี้สิน และดาราคนบันเทิงหลายคนก็เปิดใจยอมรับว่าหนักถึงขั้นต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้ เช่นเดียวกับนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง ฝนธนสุนทร หลายคนเข้าใจว่าเธอนั้นรวยปังเพอร์เฟกต์แต่จริงๆแล้วเธอก็มีหนี้เช่นกัน ล่าสุดเปิดใจบอกว่าที่ผ่านมาช่วงโควิดก็มีการนำเอาเงินเก็บออกมาใช้จนเกือบหมด แต่ไม่เคยถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว เรื่องหนี้ก็มีเหมือนคนทั่วไปทั้งหนี้บ้านหนี้รถ ทุกวันนี้ก็ทำงานใช้หนี้เหมือนคนอื่นๆทั่วไป สวดมนต์ขอพรขอให้มีงานเยอะๆ ใช้หนี้ใช้สินหมดภายในปีนี้